สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็กลับมาอยู่กับแอดมินอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางรัฐบาลไทยตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของ@ระเด่นแนวทาง@มิสเตอร์บอลผีเสื้อเทวดาให้โชคแนวทาง IQ แนวทางของยายกระซิบเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิได้รับชมคลิปใหม่ส่วนแอดมินเองก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของ@ระเด่นกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา1กันยายนเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวบนตรงๆเนาะจ้านั่นก็คือ32เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่16กันยายน2565กันต่อเลยซึ่ง@ระเด่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะชุดนี้เน้นล่างนะพี่น้องซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข70 71 72 75 80 81 82และ85เด้อพี่น้องเด้อ70 71 72 75 80 81 82และ85แคปไปเบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า@ระเด่น มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลกันต่อเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาของเพิ่น1กันยายนเพิ่นก็ให้เข้าชุด2โตนะพี่น้องนั่นก็คือ32ให้เข้า32 2ตัวบนเนาะจ้ะงวดที่ผ่านมา1กันยายนเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่16กันยายนกันต่อเลยซึ่งมิสเตอร์บอลเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วนะจ๊ะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข305และ315ต่อด้วยแนวทางชุด2โตเพิ่นให้95 05 14 15 94 04 73และ84ได้อพี่น้องเด้อชุด2โตที่เน้นให้ก็คือ95และ05ได้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็ไปหา จัด lottery เอาไว้จักใบ2ใบได้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถแล้วจ้ะเพิ่นเน้นมาให้แล้ว95กับ05มักกะจัดไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคแล้วจากแนวทางรัฐบาลไทย16กันยายนเพิ่นก็ได้ให้80 95 86แล้วก็26แล้วจ้ะ80 95 86และ26ต่อด้วยแนวทาง @IQ ให้ 95 94 73 16 05 395และ795เด้อพี่น้องเด้อ95 94 73 16 05 395และ795เน้น2โตให้คือ95เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของ SIQ แล้วก็แนวทางผีเสื้อเทวดาให้โชคนะจ๊ะแคปไปเบิ่งจุดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้า ตัวเลขใดที่เพิ่นให้คือกันก็แคปไปเทียบตัวเลขกันเด้อจ้ะมักตัวใดให้คือกันก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อส่วนแอดมินก็มัก95เนาะจ้ะเพิ่นให้คือกันเนาะจ้ะ95มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของยายกระซิบกันต่อเลยจ้ะแนวทางงวดที่ผ่านมา1กันยายนเพิ่นก็ให้เข้า2ตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ2332นะพี่น้องเนาะเน้นให้หลัก3ก็ให้เข้า2ตัวบน2332เอากลับมาเบิ่งต่อกันที่16กันยายนกันต่อเลยจ้ะซึ่งยายกระซิบเพิ่นก็ได้ให้แนวทางมาแล้วงวดนี้เพิ่นให้ตัวเด่นที่หลัก7เด้อพี่น้องเด้อชุด2ตัวที่ให้ก็คือ72และ76เด้อพี่น้องเด้อเด่น7 72และ76มักก็จัดไปเด้อจ้าให้ตัวเลขบ่หลายเนาะจ้า2ตัว2หางนะพี่น้อง72แล้วก็76แนวทางยายกระซิบแคปไว้เบิ่งจุดเอาไว้เบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของ@ระเด่นมิสเตอร์บอลผีเสื้อเทวดาให้โชค IQ แล้วก็แนวทางของยายกระซิบ บางแนวทางบางอาจารย์ก็ให้ตัวเลขคือกันเนาะจ้ะพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งกันเด้อจ้าว่าผู้ใดให้คือกันแน่ก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะ สื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนานะพี่น้องเนาะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า